คำพยานสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ก็ ชื่อพี่หนุ่มนะคะ แต่ ปวดท้องมา5 ปี ปวดมาเป็นๆหายๆไม่แต่ไม่เคยหายขาด
ว้าว
วันนี้เดินเข้ามาในงานมีคนอธิษฐานเผื่อหายสนิทเลย
ว้าว ผมสัมผัสได้ว่าทรมานมาก 5 ปีที่ผ่านมา 5 ปีมันต้องทรมานขนาดไหนพี่น้องปวดท้องอ่ะ 5 ปีอ่ะ
และขอบคุณพระเจ้าเนาะวันนี้ที่ได้โอกาสและเข้ามาหาที่สถานที่นี่เนาะ เมื่อวานก็อยากจะพยานนิดนึงเนาะ เมื่อวานก็พี่น้องเขามาเยี่ยมเยียนที่บ้านเขาเลยบอกว่า พรุ่งนี้เขาจะไปที่ นครสวรรค์เขาพูดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ป้าก็เลยพูดพี่ก็เลยบอกว่า พี่ไปด้วยไหมไล่ไหมเขาพูดแบบนี้ ไปไล่ค่ะเขาพูดแบบนี้เนาะแล้วก็ดีใจมากเนาะตื่นเช้ามาก็ดีใจมาก ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ได้เข้ามา และ ที่ลูกปวดท้องเนี่ยปวดมา5 ปี แต่ว่าไม่เคยไปหาหมอ และเป็นลูกคริสเตียนก็จริงเนาะไม่รู้ความรักแท้พระเยซูแท้จริงยังไม่รู้เนาะเป็นคนเป็นเกิดในครอบครัวคริสเตียนก็จริง ไม่รู้ความรักพระเยซูแท้จริงยังไม่รู้เนาะแล้วก็ไปโบสถ์ก็ ไปตามแล้วก็ไปแบบอย่างแล้วก็กลับมาก็ปกติไม่ได้อะไรขึ้นมาเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ได้เข้ามาหาพระองค์เนาะแล้วก็เมื่อกี้ก็เข้ามา แล้วก็เขามีคนต้อนรับต่อหน้าเนาะเขาบอกว่าคนที่รัก เป็นโรคและอยากจะหายโรคก็ไปทางนี้ คนที่ไม่เป็นโรคก็ไปที่เขาแนะนำแบบนี้เนาะก็เลยไปถึงที่หน้านู่นเขาก็บอกว่า พี่ เอ๊ะเราเนี่ยมีอาการปวดท้องหายหายขาดขาด และหายแล้วก็เจ็บ แล้วก็ทรมานมากในจิตใจเราคิดอย่างนี้เนาะแล้วก็ไปเลยเพื่อนก็บอกพูดแบบนี้เนาะก็เลยเข้ามาหาที่ เข้าวางมือและรักษาโรคเนาะขอบคุณพระเจ้ามากเนาะที่ลูกเจ็บปวดทั้ง5 ปีเนาะรู้สึก หายเลยเนาะก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆขอบคุณ
ปรบมือให้พระเยซูดีไหมครับ
ไม่มีใคร
พระองค์คู่ควรเอเมนปรบมือให้ดัง ๆ เลยครับพระองค์คู่ควร
ไม่มีใครจะรักษาเราได้แบบนี้เนาะ ตอนที่จะไปหาไม่คิดไม่ฝันจะไปหาไม่ไปเนาะโกหมอเขาบอกว่าเป็นโรคนี้โรคนู้นนะเนาะก็ไม่ไปหาหมอเนาะก็ อธิษฐานอย่างเดียวเนาะวันนี้ก็มาที่นี่ก็เป็นความรักพระเจ้าแท้ๆจริงๆเนาะวันนี้ก็หาย หายจริง และขอบคุณพระเยซูมาก
ปรบมือให้พี่เขาหน่อยนะครับ